สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยในวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพลังบุญหมวดดับลำปางนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวินมรัตนบัณฑิตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบ้องสอเทรพัฒน์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ และอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมาด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับและสำหรับสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับสำหรับแฟนมวยรอบปูนเสือก็อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คอสตาเดชสิงห์ใต้นะครับหรือว่าหงอคงเดชสิงห์ใต้พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมหาหินนี่ก็เป็นนักชกจากยโสธรนะครับวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยเกียรติเพชรราชามวยไทยมีทางด้านเดียเกียรติเพชรแล้วก็เชียบเกียรติเพชรนะครับสตาฟเทรนเนอร์และก็ผู้จัดการดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านมหาหินนะครับมีนักบินเปรมชัยนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านมหาหินนะครับแล้วก็พามาฝากฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับ ทางด้านมหาหินนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเลยเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนะครับปั้มรัดฟัดตีนะครับเด้งตีเหนียวแน่นนะครับยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับหน้าเสือดีเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆอาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่วันนี้ชกที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดอยู่แล้วนะครับหน้าเสือบรรยากาศนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงมหาหินนะครับมีชนะคะแนนเพชรตะวันเพชรจินดานะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นได้นับแปดในยกที่สามครับก็เอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่ยากนักนะครับหลังจากนั้นนะครับมาแพ้คะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็สะดุดต่ออีกหนึ่งนัดนะครับแพ้คะแนนให้กับวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับที่ตะวันนานะครับสามฟอร์มหลังนี้ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้งนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชแปะมินบุรีนะครับมีทางด้านเสือแปะมินบุรีนะครับสมบัติจันทบุตรนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสัดแข้งขวาต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งเด้งตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันฟอร์มสดนะครับแต่ว่าหน้าเสือบรรยากาศแล้วก็ กระดูกมวยดูเป็นรองนะครับก็ถือว่าย้ายศึกย้ายเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อแล้วก็ย้ายศึกมาอยู่ในสายเกียรติเพชรก็มาชกไฟนี้เป็นไฟที่สองนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้งนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มจากติ๊กอุบลนะครับที่เวทีรังสิตนะครับหลังจากนั้นก็พลิกชนะนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นก็ยังต่อยอยู่ในสายศึกเพชรยินดีอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนชื่อมาเป็นทางด้านสายรุ้ง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแปะมินบุรีนะครับแล้วก็ชกในสายศึกเกียรติเพชรในไฟแรกนะครับวันนั้นก็ โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับพลิกชนะโรเล็กวอปัญญาไวที่ตะวันนานะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนฟ้าจำรัดด้วยนะครับเรียกว่า เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อแล้วก็ย้ายศึกมาต่อยในศึกสายศึกเกียรติเพชรไฟแรกก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนคู่ต่อสู้มานะครับไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่สองนะครับในสายศึกเกียรติเพชรนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะชกอยู่แถบสายเพชรยินดีซะส่วนใหญ่เลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายรุ้งนี้ก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับพูดถึงชื่อมวยนะครับกระดูกมวยก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสดความห้าวร่างกายดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้ง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความคู่ขี้สูสีรูปเกมนะครับถ้าออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับดูว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับสายทีมงานคนจัดนะครับดูว่าบรรยากาศกระแสต่างๆบนเวทีนี่ดูได้เปรียบทำเน็ตทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่รุ่นพี่อย่างฝ่ายแดงนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับดูว่าหน้าเสือดูดีกว่าแล้วก็กระดูกมวยก็ดูดีกว่าด้วยนะครับสำหรับมวยชอบหนึ่งสำหรับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับหรือว่าสุรศรีมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับวัยยี่สิบเจ็ดปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนนะครับมีพันตำรวจติพันตำรวจตรีจำรูนคำมานะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกก็มีแพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับที่เวทีตะวันนาหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ตะวันนาอีกครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับมีทางด้านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางนะครับฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงนะครับหนักแรงทุกลูกนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเวทพิกัดนี้ เวทนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะบีบๆหน่อยๆนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินขุนศึกนี่มีแพ้คะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับที่ตะวันนานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนให้กับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนที่สุราษฎร์อีกหนึ่งครั้งนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับทหารเอกนายกเอทาสาลาที่ตะวันนานะครับวันนั้นขุนศึกมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวเป็นรองมาเข้าเวรแทนทางด้านทองพูนนะครับจึงชกน้ำหนักปล่อยๆหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวเป็นรองไฟล่าสุดก็เลยแพ้ไปนะครับโดยที่สามไฟหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินขุนศึกนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับ คู่นี้ความเก่านี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับแล้วก็เวทพิกัดนี้ก็ชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกถ้ายังจำกันได้นะครับเคยเข้าร่วมชิงชัยในรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่ฉลามทำฉลามดำนายกเอทาสาราคว้าแชมป์ไปนะครับรุ่นนั้นก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับก็เรียกได้ว่าสามไฟหลังนี่ชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ทั้งสองไฟนะครับไฟล่าสุดนี่มาเข้าเวทแทนปล่อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ดูว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ในวันนี้ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักเวทพิกัดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกเวทนี้น่าจะเป็นเวทที่บีบๆตึงๆอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะลดได้ก็ดูว่าน่าจะเป็นเวทพิกัดที่บีบๆเลยนะครับผมดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายแดงน่าจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเวทพิกัดเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับแล้วก็ชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่าอันตรายสามยกเลยนะครับหมัดหนักศอกแรงต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายผมดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพลังบุญหมดดับลำปางนะครับหรือว่าวอสันใต้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือเมืองชัยชอคงทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังบุญนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัยยี่สิบสามปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางนะครับมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้านแดงขาวทรายนะครับให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังบุญพลังบุญนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหมัดศอกรุนแรงนะครับบู๊ดุดันกระแลกกระส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักพลังบุญนะครับมีชนะคะแนนประตักเอกเอกโปรทีมแอนเซลนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกสองเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเสียนที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยนะครับต่อเนื่องขึ้นขึ้นเหนือไปนะครับไปชนะคะแนนยอดสุริยาตอโยธาที่จังหวัดเชียงรายนะครับในศึกชิงแชมป์พญามังรายมหากุศลบวกช้าง ช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับที่จังหวัดเชียงรายสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังบุญนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับวัยยี่สิบสองปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์นะครับมีผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวตีนหน้าแรงนะครับสาดแข้งไล่แขนค้ำแทงรุนแรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำมีชนะคะแนนยอดสุริยาตอโยธาที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกลมพลคนสมุยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนซันโวยูฟ่าบูมเด็กเสียนที่ตะวันนานะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนนะครับเพชรนาเคียนสจอุยพรศรีที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นเพชรดำไปเข้าเวรแทนนิวจองหัวนะครับการเตรียมตัวก็เลยดูเป็นรองนะครับก็เลยแพ้ไปนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรดำนี่ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังบุญดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับสภาพร่างกายก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าทางด้านถ้าเทียบกันที่สรีระส่วนสูงนี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่เป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่ไม่น่าจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับครั้งนี้ก็ยังมองว่ารูปร่างของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำจะดูได้เปรียบนะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับโดยเฉพาะลูกขวางค้ำแทงแทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกมากกว่านะครับดูว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนวันนี้ก็น่าจะเอาชนะทางด้านพลังบุญหมดดับลำปางนะครับหยุดความซ่าของทางด้านฝ่ายแดงพลังบุญได้สำเร็จนะครับแล้วก็ไปเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับวินมรัตนบัณฑิตนะครับหรือชื่อเก่าเพชรอัศวินสิทธิ์สารวัตรเสือส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแรมบองสอเถรพัฒน์นะครับหรือว่าลีซอการค้าหรือว่าป่องสายใหม่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงวินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเที่ยวนี้นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเจนิ่มนะครับนิ่มนวลบทนิ่มนวลบทหอมนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านวินฝ่ายแดงนะครับวินนี่เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับ สามฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับวินนี่มีแพ้คะแนนต้มยำกุ้งนะครับประกรณ์พรสุรินทร์ที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนพันศักดิ์ววันทวีที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสามให้กับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีตะวันนานะครับสามฟอร์มหลังนี้ถือว่าฟอร์มนี่สะดุดสะดุดอยู่นะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับฝ่ายสามไฟล่าสุดสี่ไฟนี่ยังไม่แพ้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงวินนะครับสี่ไฟหลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับดูว่าฟอร์มค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเที่ยวนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสุภานันท์นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีพันตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์นะครับเจ้าของสีเสื้อและก็เป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านแลมบองนะครับแลมบองนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับการแรงกาสวนเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองมีชนะคะแนนหนึ่งพิชิตเพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นเจ้าเสือใหญ่ไปแทนนะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆก็แพ้ความใหญ่ของทางด้าน เจ้าเสือใหญ่ไปนะครับล่าสุดนี้ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับมังกรทองสิทธินายกทวิปตพงศ์นะครับในศึกพญามังรายมหากุศลนะครับบวกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดเชียงรายนะครับสามไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับสี่ไฟก็ แพ้ไปสามนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่แต่ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับช่วงหลังๆนี่ฟอร์มของทั้งคู่นี่มีสะดุดสะดุดตลอดนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าชิงกันที่จะแจ้งเกิดนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับปีหกสองนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับศึก อาร์ แอร์ ไลน์ นะครับวันนั้นก็ทั้งคู่ชกกันได้สนุกนะครับแล้วผลก็คือเสมอกันมานะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพบกันอีกครั้งนึงนะครับในรอบสามปีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงหลังสภาพร่างกายของทั้งคู่นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างนะครับฝ่ายล่าสุดนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงวินนี่แพ้น็อกให้กับดีเซลน้อยมานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองนี่ขึ้นเหนือไปแพ้มังกรทองสิทธินายกทวุทวิตพงศ์แบบขัดลอยท้ายๆด้วยนะครับก็ดูว่าฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวินมรัตนบัณฑิตนะครับดูว่าหนุ่มกว่าสดกว่านะครับร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับห้าวกว่าครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองนี่ปีนี้ก็ปาเข้าไป ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับดูว่าฝ่ายแดงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีดูว่าความหนุ่มความสดน่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันดีๆน่าจะแจ้งเกิดให้แล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวินมอรัตนบัณฑิตนะครับน่าจะเอาชนะแลมบ้องรุ่นพี่อย่างแลมบ้องสอเทรพัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวินมอรัตนบัณฑิตครับ มาสรุปมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับดูว่าพิกัดเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนศึกน่าจะบีบๆอยู่พอสมควรนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนส่วนคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับแทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกกว่านะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวินมอรัตนบัณฑิตนะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ